หน้ากว้างวัดพื้นที่ได้นะครับ แต่ความลึกวัดไม่ได้นะครับรกเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังของผมนะครับ ผมมาดูสถานที่ปลูกสร้างนะครับ บ้านพักอาศัยชั้นเดียวนะครับ ที่คลองแปด อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ลูกค้ามีความประสงค์จะสร้างบ้านพักอาศัยชั้นเดียวนะครับสมปัญญานะครับเพียงแต่ว่า อยู่ในขั้นตอนคุยรายละเอียดกันนะครับ พอดีอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ได้คุยกับลูกค้าแล้วก็เลยถือโอกาสเข้ามาดูสถานที่เลย เข้ามาดูก็วัดพื้นที่ไม่ได้นะครับวัดได้แค่หน้ากว้างนะครับ ด้านในเข้าไปไม่ได้เนาะนะครับลวดหนามเต็มๆเลยนะครับ อันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมคุยรายละเอียดกับลูกค้าเสร็จแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมาตัดต้นไม้นะครับ ต้นกระถินถางป่าต่างๆนะครับ เช่นเคยครับ ผมรับสร้างบ้านจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ หรือว่าโซนภาคกลางนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็กำลังสร้างบ้านพักอาศัยชั้นเดียวที่คลองสองอยู่เนาะนะครับคลองสองลำลูกกานะครับ ท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าท่านใดที่เห็นคลิปนี้ กำลังมองหาผู้รับเหมานะครับ ไปสร้างบ้านก็ดีนะครับ หรือจะเป็นสร้างตึกแถวอาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับ โกดังโรงงานนะครับ เกี่ยวกับด้านก่อสร้าง ส่วนไหนผมรับได้ผมทำได้ผมรับหมดนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับเบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์เลยขอบคุณครับ